สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีคนพบศพนายปรีณะ ลีพัฒนพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรในขณะนั้น ถูกฆาตกรรมหมกอยู่ในห้องพักโรงแรมรอยัลแปซิฟิกพลาซ่า ถนนพระรามเก้า ขณะเดินทางมาร่วมประชุมรับมอบนโยบายของรัฐบาล ร่วมกับข้าราชการระดับสูงของหลายกระทรวง สภาพศพนอกจากมีบาดแผลถูกเชือดลำคอ และแทงตามร่างกายแล้ว บริเวณท้ายทอยยังถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสองสอง หลังเกิดเหตุตำรวจได้เบาะแสว่ามีหญิงสาวคนสนิทเข้ามาพักกับผู้ตายช่วงคืนเกิดเหตุและได้หายตัวไป ในเบื้องต้นตำรวจจึงตั้งประเด็นกว้างๆไว้หลายเรื่อง ทั้งฆ่าชิงทรัพย์ชู้สาว แต่ยังไม่ทิ้งประเด็นขัดแย้งโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียที่จังหวัดยโสธร ซึ่งทางสืบสวนโยงไปถึงพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากล่ำหรือผู้พันตึงนายทหารคนดังผู้กว้างขวางกับลูกน้อง ว่าเป็นกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุ แต่ยังขาดพยานหลักฐาน หลังผ่านไปสองวันหญิงสาวคนสนิทของนายปรีณะเดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสน.วังทองหลาง โดยสารภาพว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ตายจริง วันเกิดเหตุนัดมาเจรจาเพื่อขอยุติความสัมพันธ์ แต่ผู้ตายไม่ยอมจึงใช้มีดปอกผลไม้ที่ซื้อมาปาดคอ ก่อนใช้อาวุธปืนขนาดจุดสองสองที่พกมาด้วยยิงซ้ำ จากนั้นได้ลักทรัพย์เงินสด ห้าพัน บาทและแหวนเพชรของผู้ตายหลบหนีไปขายที่ร้านเพชรย่านบางกะปิ แต่ตำรวจต้องรื้อคดีมาเริ่มต้นใหม่เมื่อทีมชุดสืบสวนคลี่คลายคดีไปขยายผลตรวจพบเงื่อนงำสำคัญ คือการเข้าพักโรงแรมดังกล่าวของนายทหารคนดังในห้วงเวลาเกิดเหตุโดยใช้ชื่อปลอม โดยพักที่ห้องเลขที่ สี่ศูนย์หนึ่งห้า และ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด ร่วมกับเพื่อนหญิงและลูกน้องคนสนิทอีกสองคน ต่อมาทราบภายหลังว่าคือผู้พันตึงหรือพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากล่ำส่วนลูกน้องคือสิบเอกมานิตศรีสะอาดและสิบเอกสุวัฒน์คำเง่า หลังคดีเริ่มมีเงื่อนงำสลับซับซ้อนพลตำรวจเอกพรศักดิ์ดุรงควิบูลย์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในสมัยนั้นได้สั่งโอนคดีมาที่กองบังคับการปราบปราม มีการระดมนักสืบมือดีมาร่วมคลี่คลาย ประสานทีมงานกองพิสูจน์หลักฐาน นำเอานิติวิทยาศาสตร์มาช่วยในการหาพยานหลักฐาน จนนำไปสู่การพบเบาะแสสำคัญ นั่นคือคราบเลือดที่ค้างอยู่ที่ท่อน้ำในห้องพักของผู้พันตึง รวมทั้งคราบเลือดที่ติดอยู่กับรองเท้าผ้าใบของสิบเอกสุวัฒน์และที่แป้นเบรกรถยนต์ นอกจากนี้ยังพบแผนผังห้องพักภายในโรงแรม ซึ่งเป็นลายมือของผู้พันตึง ซึ่งเมื่อตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์จนยืนยันได้ว่าคราบเลือดที่พบมี ดี เอ็น เอ ตรงกับนายปรีณะ หลังจากนั้นเพื่อนสาวของผู้ตายได้กลับคำให้การว่าผู้พันตึงพร้อมลูกน้องบุกเข้ามาในห้องข่มขู่ให้นั่งก้มหน้า จากนั้นนายทหารคนดังและสมุนลงมือเชือดคอ แล้วใช้ปืนยิงซ้ำ ส่วนเหตุที่ต้องให้การเท็จในครั้งแรกเนื่องจากถูกบังคับหากไม่ทำตามจะฆ่าปิดปาก หลังรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลเพื่อออกหมายจับผู้พันตึงพร้อมลูกน้องพันตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงรองผู้กำกับการสองกองบังคับการปราบปรามในขณะนั้นได้นำกำลังคอมมานโดกองปราบปรามพร้อมหมายศาลเข้าจับกุมพันตรีเฉลิมชัยในค่ายมวยย่านเม่งจ๋ายซึ่งการบุกจู่โจมเข้าจับกุมครั้งนี้สร้างความฮือฮาอย่างมากโดยมีสื่อมวลชนเกาะติดทำข่าวอย่างใกล้ชิด กระทั่งปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่พนักงานอัยการสั่งฟ้องนางสาวอังคนางสุนทรวิภาคเพื่อนสาวคนสนิทของผู้ตายพันตรีเฉลิมชัยสิบเอกมานิตและสิบเอกสุวัฒน์เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสี่ ตามลำดับในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนคดีนี้ศาลชั้นต้นพิเคราะห์พยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายแล้วเห็นว่าจำเลยกระทำผิดจริงตัดสินให้ประหารชีวิตพันตรีเฉลิมชัยส่วนนางสาวอังคนางจำคุกสามปีแปดเดือนขณะที่ลูกน้องคนสนิทอีกสองคนให้ยกฟ้องต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นแต่พิพากษาแก้ให้ประหารชีวิตสิบเอกมานิตและสิบเอกสุวัฒน์ด้วยกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์หลังจากนั้นผู้พันตึงใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญของนักโทษประหารในการยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษกระทั่งวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ลดโทษประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิตในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับพระราชทานอภัยโทษลดวันต้องโทษอีกครั้งจากจำคุกตลอดชีวิตเหลือจำคุก ห้าสิบ ปีและในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับพระราชทานอภัยโทษลดวันต้องโทษเช่นเดียวกันจากจำคุก ห้าสิบ ปีได้ลดวันต้องโทษ สิบสาม ปีล่าสุดมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งผู้พันตึงได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษอีกครั้งแต่ยังคงถูกควบคุมตัวที่เรือนจำบางขวาง ปริยลักษณ์บุญมั่น ที เอ็น เอ็น ทเวนตี้โฟร์ รายงาน